สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่นิยาย WIN-U Channel นิยายเสียงรายวันที่จะพาท่านไปเพลิดเพลินกับเรื่องราวในงานเขียนใหม่ๆกันอย่างจุใจ สำหรับวันนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมรับฟังเรื่องทายาทมัจจุราช ร้อยภพพันชาติก็ไม่อาจขาดเธอ โดยใน อี พี สามสิบ จะนำเสนอในตอน Safe Village ขอเชิญทุกท่านร่วมรับฟังกันได้เลยครับ บัวบารายหันไปทางประตูก่อนจะหันกลับมาที่นัทนารี คุณไตรภูมิเนี่ยเหรอคะ นัทนารีพยักหน้า ใช่ค่ะ เพราะคุณไตรภูมิมีลักษณะบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ทั่วไป มีรังสีความร้อนอยู่ในตัว แม้คนที่อยู่ใกล้ก็ไม่รู้ แต่ถ้าเราสังเกตในระยะที่ยืนห่างกันราวห้าเมตร จะเห็นเปลวความร้อนออกมาจากร่างกาย พร้อมกันนั้นไตรภูมิได้เดินเข้ามานั่งตรงกันข้าม แล้วมองนัทนารี ผมคิดถูกหรือคิดผิดครับเนี่ย ที่ดึงตัวคุณหมอนัทนารีมาช่วย ไปไปมามามองว่าผมไม่ใช่มนุษย์ซะแล้ว นัทนารีนั่งนิ่งสีหน้าไม่ได้แสดงออกตามลักษณะอาการของเธอ แต่ร่างกายที่ขยับกับส่วนคอเกร็งเล็กน้อย ก็แสดงถึงความขบขันของเธอ ส่วนบัวบารายนั่งปิดปากขำด้วยความเกรงใจ ซึ่งเขากำลังจ้องหน้าเธออยู่ คุณก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหมครับ เขาแกล้งมองออกไปนอกกระจก ผมไม่คิดว่าพวกคุณเพิ่งรู้จักกันได้ไม่เท่าไหร่ ก็จับมือกันทำร้ายผมซะแล้ว คราวนี้บัวบารายถึงกับขำออกมา ส่วนนัทนารีนั่งเกร็งคอใบหน้าสั่นเล็กน้อย จนกระทั่งไตรภูมิเข้าสู่โหมดจริงจัง เอาผมไปทดลองได้เลยครับ จะใช้เวลามากไหมครับ นัทนารีจึงบอกกับเขา ถ้าเราได้เนื้อเยื่อของคุณไตรภูมิตอนนี้ หลังจากผ่านกระบวนการตรวจสอบก็ทิ้งไว้หนึ่งคืน พรุ่งนี้ก็น่าจะรู้ผลแล้วล่ะค่ะ ถ้าใช้ได้ก็ผ่านเลย จากนั้นก็ไปสู่กระบวนการฉีดวัคซีนออกมา แต่ปัญหาจะอยู่ที่เนื้อเยื่อไม่เพียงพอ ไตรภูมิคิดไปถึงเนื้อเยื่อจากนายทวารทิวาและราตรี เอาอย่างนี้นะครับคุณหมอ เอาทั้งเนื้อเยื่อของผมและของเลขาผมไปพร้อมกันเลย จะได้รู้ว่าของใครใช้ได้หรือไม่ได้ แต่ถ้าได้ผมก็มีวิธีที่จะให้คุณหมอได้สารตั้งต้นมากพอต่อการทำวัคซีนเป็นล้านๆโดสเลย นัทนารีเกร็งลำคออย่างตื่นเต้น พร้อมกับลุกขึ้น งั้นเชิญคุณไตรภูมิได้เลยค่ะ แล้วคนของคุณอยู่ที่ไหนคะ เขาชี้ไปด้านนอกทุกคนเห็นนายทวารยืนอยู่ ขณะเดินไปไตรภูมิหันมามองบัวบารายก่อนจะแกล้งชี้หน้าเธอ จำไว้เลยนะครับคุณหมอบัว อยู่ดีๆก็ทำให้ผมต้องเจ็บตัว บัวบารายยืนขึ้นปิดปากขำ เอาไว้บัวจะชดเชยให้นะคะ คุณไตรภูมิอยากได้อะไร สั่งมาได้เลยนะคะ เขาแกล้งชำเลืองตาแล้วยิ้มก่อนจะเดินออกไป ในไม่ช้าทั้งไตรภูมิและนายทวารก็ถูกนำไปนอนลงบนเตียงภายในห้องปฏิบัติการ แล้วปล่อยให้นัทนาลีทำหน้าที่ของตัวเอง บัวบารายคอยช่วยสังเกตการกับเจ้าหน้าที่อีกสี่คน คอยให้ความสะดวกกับนัทนารีอย่างเต็มที่ ไตรภูมิและนายทวารนอนหลับตา ระหว่างนั้นนายทวารได้รายงานทางกระแสจิต นายครับ เรื่องวิญญาณเร่ร่อนจะทำยังไงดีครับ เวลานี้มันมีมากมายเหลือเกิน ลำพังผมจะรับมือไม่อยู่แล้วนะครับ ไตรภูมิจึงบอกกับเขา ไม่ต้องห่วง ผมเจรจากับเจ้าแห่งลมไว้แล้ว เราจะใช้พื้นที่บนอากาศเป็นที่กักขังวิญญาณ ทางเจ้าแห่งลมอนุญาตแล้ว คืนนี้ก็ดำเนินการได้ ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีสิครับ ทีแรกผมยังคิดว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าแม่คงคา ในกระแสจิตไตรภูมิหัวเราะ ผมก็คิดมาก่อนแล้ว แต่พื้นที่น้ำมันน้อยเกินไป ถึงจะมีสัดส่วนเป็นสามในสี่ของโลก แต่ถ้าเป็นบนอากาศจะได้ปริมาณมากกว่า เอาตามนี้แล้วกัน อีกอย่างเจ้าแม่คงคาก็รังเกียจพวกวิญญาณเร่ร่อน ท่านบอกว่าวิญญาณพวกนี้น่าขยะแขยง เผลอๆถ้าหลุดออกมาก็จะทำให้น้ำเน่าเสียอีกต่างหาก นายทวารหัวเราะกับมุกของเจ้านาย เอาละ เสร็จแล้วค่ะ หนูทดลอง เขาลืมตาขึ้นมองไปทางนัทนารีที่ปล่อยมุกโดยไม่แสดงอาการ แต่บัวบารายถึงกับยืนขำ เขาลุกขึ้นมาพร้อมบิดขี้เกียจ เอาละ ระหว่างรอผล ผมจะพาคุณหมอไปดูสถานที่หนึ่ง สนใจไหมครับ บัวบารายเบิกตากว้างก่อนหันไปทางนัทนารี ให้คุณหมอนัทนารีไปด้วยไหมคะ เขาคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก็ได้นะ เสร็จแล้วผมจะพาไปทานข้าวกัน เฮลิคอปเตอร์ลดระดับลงหน้าหมู่บ้าน ไตรภูมิลงมาก่อน ยื่นมือไปรับบัวบาราย และนัทนารีลงมา จากนั้นนายทวารกับราตรีทิวาก็ก้าวตามมา บัวบารายตกใจที่เห็นป้ายหมู่บ้าน Safe Village ด้านล่างยังระบุอักษรภาษาอังกฤษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Covid Free Village ตกลงว่าคุณเทคโอเวอร์จากเจ็กเท้าแล้วเหรอคะ บัวบารายถามอย่างตื่นเต้น ครับ ผมเห็นใจแกครับ ผมจะทำให้หมู่บ้านนี้ปลอดโรค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปครับไปเดินเล่นกันก่อน เขาพาทุกคนเดินไปตามถนนหมู่บ้านที่บ้านเกือบทุกหลังเริ่มเสร็จอย่างลงตัว แต่รูปทรงและส่วนที่ต่อเติมมีมากขึ้น จนเป็นบ้านโมเดิร์นที่แปลกตา ทั้งพื้นที่ใช้สอยก็มีอย่างครบครัน สวยกว่าเดิมอีก คุณไตรภูมิทำได้ยังไงคะ แล้วอย่างนี้ต้นทุนจะไม่เพิ่มเหรอคะ เขาพยักหน้าพลางหันไปมองนัทนารีที่เดินตามอย่างช้าๆเพราะเดินไม่สะดวกนัก แต่เขาไม่คิดจะช่วยเพราะรู้ว่าคนที่มีอาการอย่างนี้จะไม่ชอบให้ใครมาช่วยเหลือ ผมขึ้นราคาขายในโครงการนี้เป็นหลังละสิบห้าล้านขาดตัว บัวบาลายตาค้างอย่างไม่เชื่อหัวตัวเอง แพงขนาดนี้จะขายออกหรือคะคุณไตรภูมิเขายิ้มให้ ขายได้ครับเพราะคนกลัวตาย โดยเฉพาะคนมีเงินมากๆแต่เราไม่ได้โอเพ่นทุกคนที่ต้องการซื้อนะครับ ต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบว่าไม่มีพฤติกรรมเลว ถ้ารวยแล้วเลวเราไม่ขายให้ แต่เชื่อเถอะครับคนมีเงินที่เป็นคนดีก็มีเยอะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมให้ราตรีกับทิวาโปรโมททางออนไลน์มีคนเข้ามาถามหลายพันคน ทั้งๆที่เรามีบ้านแค่สามร้อยหลังคาเรือน บัวบาลายจึงถามขึ้นทำไมคนถึงสนใจมากขนาดนั้นล่ะคะ บัวคิดว่าชั่วโมงนี้คนไม่กล้าใช้เงินซะอีก เขาจึงพูดขึ้น คนที่ไม่กล้าใช้เงินส่วนใหญ่จะเป็นคนระดับกลางถึงล่าง ที่เขามีรายได้จำกัด และต้องประหยัดที่สุดในยามตกงานและทำมาหากินลำบากในช่วงเวลานี้ แต่คนมีเงินก็ยังคงมีเงินอยู่นั่นแหละ เขาประเมินแล้วว่าที่นี่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งมีคุณหมอบัวอยู่ในโครงการนี้ด้วยก็ยิ่งช่วยดึงลูกค้าได้อีกมาก ไม่แน่นะบางทีผมอาจยกบ้านหลังนั้นให้คุณหมอไปเลยก็ได้ในฐานะพรีเซนเตอร์ บัวบาลายหัวเราะ บัวเอานะคะถ้าคุณจะเอาบัวไปขายขนาดนั้นบัวรับแน่นอนค่ะ เขาพอใจที่เธอไม่ปฏิเสธก่อนจะบอกเล่าถึงข้อดีของโครงการนี้ ในหมู่บ้านนี้จะมีระบบป้องกันภัยตามปกติแต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาคือระบบการฆ่าเชื้อนับตั้งแต่รถแล่นผ่านเข้า ทางป้อมยาม ระบบพ่นน้ำยาจะฉีดโดยอัตโนมัติ เช่นเดียวกับตอนที่เข้าตัวบ้านทุกจุดจะมีระบบน้ำยาฆ่าเชื้อป้องกันอย่างครบถ้วน และหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินผู้ป่วยสามารถเดินทางจากลานเฮลิคอปเตอร์ไปยังโรงพยาบาลอินเตอร์ บัวบาลายมองหน้าเขาอย่างไม่เชื่อหูตัวเองเขายังพูดต่อไป แต่อีกไม่นานผมจะสร้างโรงพยาบาลแห่งใหม่ขึ้นที่นี่อยู่ทางด้านหลังซึ่งกำลังปรับปรุงพื้นที่อยู่ ตรงนั้นมีถนนเข้าออกได้อีกหนึ่งเส้นทาง ผมจะชวนคุณหมอมาเป็นหุ้นส่วน และให้รับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลแห่งใหม่นี้ ซึ่งในนั้นจะมีศูนย์วิจัยที่มีเครื่องไม้เครื่องมือแบบสุดยอดของโลก รับรองว่าพวกคุณวิจัยกันเมื่อยมือไปเลย บัวบาลายถึงกับน้ำตาคลอ ยื่นไปจับแขนเขา คุณตั้งใจทำขนาดนี้เลยเหรอคะบัวขอบคุณมากนะคะ เขารีบพูดขึ้น ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับมันเป็นธุรกิจ พูดจบก็ยิ้มจนเธอต้องยิ้มตาม ไตรภูมิหันมาทางณัฐนารี คุณหมอณัฐนารีชอบบ้านที่นี่ไหมครับ เธอไม่ได้ตอบแต่มองไปรอบๆราวกับไม่สนใจสิ่งที่ถาม ไม่ได้ชอบแต่ก็ไม่ได้ไม่ชอบค่ะ ไตรภูมิกับบัวบาลายยิ้มให้กันรู้ดีว่าเธอมักไม่แสดงอาการใดๆ และมักพูดออกมาอย่างตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม ถ้าผมให้คุณหมอมาซื้อบ้านที่นี่คุณหมอสนใจจะมาซื้อไหมครับ ณัฐนารีมองหน้าเขา เอียงซ้ายขวามองไปรอบๆ ตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ค่ะแต่ตั้งใจว่าจะไปหาบ้านเช่าให้คุณแม่อยู่เพราะบ้านเดิมของเราเขามาปิดป้ายไว้เต็มไปหมดแล้ว ทั้งสองรู้ดีว่าบ้านของเธออยู่ในกระบวนการยึดทรัพย์จากผลพวงที่อดีตรัฐมนตรีวันชิตได้สร้างไว้ ไตรภูมิจึงพูดขึ้น ถ้าคุณสนใจอยากจะมาอยู่ใกล้หมอบัว ผมเสนอเงื่อนไขพิเศษให้ก็ได้เงินดาวไม่ต้องมีให้ผ่อนส่งราคาต่ำไปเรื่อยๆไม่มีกำหนดตายตัว บัวบารายมองไปถึงกับสะดุ้งจึงรีบเข้าไปโอบณัฐนารีไว้ขณะที่น้ำตาไหลพรากลงมา เธอลูบหลังให้หล่อนอย่างอ่อนโยนด้วยความสงสาร ถ้าทำอย่างนั้นคุณจะเสียเปรียบดิฉันรับข้อเสนอนี้ไม่ได้หรอกค่ะ ไตรภูมิยิ้มด้วยความเอ็นดูสาวน้อย ถ้าคุณคิดว่าผมจะเสียเปรียบคุณก็มาช่วยงานที่โรงพยาบาลแห่งใหม่ เขามองไปทางบัวบาลาย ผมคิดว่าคุณหมอบัวอาจมีตำแหน่งที่เหมาะสมให้กับคุณได้นะ ถึงตอนนั้นด้วยรายได้ของคุณก็ซื้อบ้านหลังนี้ได้อย่างสบาย ณัฐนารีเอียงหน้ามองบัวบาลายที่กำลังยิ้มอยู่อย่างนั้นเหรอคะ บัวบาลายพยักหน้าแล้วตอบออกไป ถ้าเรามีองค์กรของเราเองเราอาจเป็นศูนย์การวิจัยคุณภาพประชากรในเซาท์อีสต์เอเชียก็ได้ ถึงตอนนั้นที่นี่คงเป็นแหล่งรวบรวมจากบรรดา professor ทั่วโลกที่เดินทางเข้ามาค้นคว้าข้อมูลที่นี่ ณัฐนารีพยักหน้าให้เธอก่อนมองไตรภูมิเธอยกสองมือพนมแล้วก้มหน้า ลงให้เขา ก็เพราะอย่างนี้ไงคะดิฉันถึงบอกว่าคุณไตรภูมิ ไม่ใช่มนุษย์ทั่วไป ไตรภูมิจึงโต้ตอบกลับไป ถ้าคุณหมอบอกว่าผมไม่ใช่มนุษย์ทั่วไปแล้วคุณหมอล่ะครับจัดอยู่ในมนุษย์ประเภทไหน ผมว่าบางทีคุณหมออาจไม่ใช่มนุษย์ก็ได้นะครับ เธอหงายหน้ามองเขาส่ายหน้าไปมาเล็กน้อย ตอนนี้คุณไตรภูมิเริ่มใกล้เข้ามนุษย์ทุกขนาดแล้วนะคะ บัวบาลายสนใจจึงขยับตัวเข้าไปณัฐนารีได้พูดขึ้นอีกว่า มนุษย์ส่วนใหญ่มักชอบเหน็บแนมอย่างไร้สาระ บัวบาลายถึงกับขำกรากขึ้นมาจนไตรภูมิต้องสะกิด คุณหมอครับรักษาอาการหน่อยครับ เธอรีบปิดปากขำชี้หน้าไตรภูมิอย่างสมน้ำหน้าที่ถูกณัฐนารีย้อนสอนตรงๆอย่างไม่สนใจ ก่อนที่หล่อนจะเดินออกไปและมองไปยังบ้านหลังต่างๆอย่างมีส่วนร่วมมากขึ้น ทายาทมัจจุราช อี พี สามสิบ ได้จบลงแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี สามสิบเอ็ด ตอน การรอดตายของภรรยานายธวัช รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ